ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับ เราก็ มาทำงานนะครับแล้วก็ไม่ได้หยุดนะครับ วันนี้ก็มากับทีมงานเหมือนเดิมนะครับ ก็มี พี่ หมวดอนันต์นะครับ แล้วก็ อันนี้ หลับหรือยังครับจะ อามนะครับวันนั้นเป็นพลขับนะครับ วันนี้นั่งสบายๆเพราะว่าที่ผ่านมานะครับคือไม่รู้จักทางอะไรเลยสักอย่างแล้วครับก็เลยเปลี่ยน
มั่วไปเรื่อย
ก็เลยเปลี่ยนโซเฟอร์ใหม่นะครับ เป็นมิสเตอร์ต่อนะครับ
เสียเลย
อันนี้คนนี้น่าจะรู้ทางวันนี้เราก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนทันทีนะครับไม่ให้เกิดความผิดพลาดซ้ำสองนะครับทีมงานเรามาตรฐานว่าแล้ววันนี้ก็ได้น้องแว่นมาด้วยนะครับน้อง <coughs> เวนน้องแพนนะครับน้องแพนมาด้วยนี่เป็นมือกล้องประจำทีมงานของเรานะครับแล้วก็มีสาวสวยมาคนหนึ่งวันนี้สาวสวยคนที่สอง กลับบ้านนะครับวันนี้ก็เป็นคนที่สวยที่สุดเลยนะครับของทีมงานเราวันนี้เอาวันนี้น้องทรายเราจะไปที่ไหนกันวันนี้
ไปวัดค่ะ
ไปวัดไปทำอะไรครับวันนี้
ไปถวายภัตตาหารค่ะ
อ๋อเหรอ ปกตินะไม่ค่อยเห็นไปวัดเลยนะ <laughs> ไปบ่อยนะตั้งแต่มาอยู่ที่คณะนะครับ
บ่อยค่ะ
ทำงานโอเคครับ
จะไม่เห็นกล้องก็ได้
ไม่ค่อยได้เข้ากล้องนะ มานะครับวันนี้เราก็มากัน 6 คนนะครับ6 คนทั้งหมดนะครับก็ไป เตรียมการล่วงหน้านะครับวันนี้เรามาถวายภัตตาหารนะครับวันนี้เราจะไปที่ โคกโพนะครับโคกโพที่เราพูดถึงในคลิปที่แล้วนะครับวันนี้เราจะไปดูกันว่าที่โคกโพมีอะไรน่าสนใจนะครับให้ดูระหว่างทางนะครับตรงนี้โคกโพเนี่ยเป็นอำเภอที่ บางคนคิดว่า น่าจะเป็นอำเภอที่แบบ มีเฉพาะทุ่งนาอะไรอย่างนี้เท่านั้นนะครับแต่จริงๆเนี่ยโคกโพเนี่ยเป็นที่ตั้งของอุทยานแห่งชาติอะไรนะ น้ำตกทรายขาวนะอุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาวนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อกับ สะบ้าย้อยไหม ทางที่จังหวัดสงขลานะครับแล้วก็จะมีภูเขาอะไรเยอะมากนะครับบรรยากาศ ก็ดีด้วยนะครับโดยเฉพาะใครที่เคยไปน้ำตกทรายขาวนะเป็นน้ำตกที่สวยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเส้นทางด้านหน้านะครับ
มันจะมีวัดช้างให้
มีวัดช้างให้ด้วยนะ
ทุเรียนที่อร่อยที่สุด เรียนทรายขาว
ครับเดี๋ยวนะครับจะอามนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องทุเรียนนะครับวันนี้
ทุเรียนที่อร่อยที่สุดแล้วก็ทุเรียนต้นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็อยู่ที่ทรายขาว
อ๋ออยู่ที่ทรายขาวอยู่ที่โคกโพปัตตานีนี่เองใช่ไหมครับ ทุเรียน ต้นใหญ่สุดเนี่ยมันได้ประมาณใหญ่ๆประมาณไหนครับกี่คนโอบ
เป็นหลายเกือบ10 คนนะ
โอ้
เกือบ10 คนโอบแต่ไปยากขึ้นไม่ได้
อ๋อครับอยู่ที่ ตรงน้ำตกทรายขาวนะ เส้นทางไปน้ำตกทรายขาว
ในอุทยานเลย
ครับ แล้วก็มีมัสยิด300 ปีใช่ไหม
ใช่
มัสยิด300 ปีนี้ก็ไม่เคยไปอยากไปเหมือนกัน แต่ว่าตอนที่ผมไปที่ ศูนย์ศิลปะแสดงศิลปะวัฒนธรรมอะไรของทางมอปัตตานีน่ะผมเห็นอยู่ที่เป็นมัสยิดที่เป็นทรงหลังคาแบบเท่ๆนะ ยกทรงสูงแต่เป็นแบบโบราณนะครับ แล้วก็สวยมากๆแต่ไม่ได้ไปไม่เคยไปจริงนะครับเคยเห็นแต่รูปนะครับหาโอกาสไปสักครั้งหนึ่ง
มันก็ อยู่ในเส้นนั้นแหละ
ก็เส้
มัธยิต100 ปี
นทะลุเลยวัดไปใช่ไหมเส้น
เออ
อืม
ตรงไปแล้ว
เลยวัดไปนิดเดียว
ครับ
เลยวัดสายขาวเออเลยวัดสายขาว
บ้าน
แล้วก็มีทุเรียนเนาะ
เลยบ้านจาวาไป
ทุเรียนของทรายขาวนี่ถือว่าเป็นทุเรียนที่ มีความเป็นเอกลักษณ์อร่อยมากแล้วก็ หากินยากนะมันหมดก่อนตลอดนะหมดก่อนตลอดต้องจองนะครับ
ยาก
ผู้ว่าแล้วก็คนสำคัญสำคัญนะครับก็จะมาจองกันเกือบหมด เราก็ได้กินทุเรียนทรายขาวของปลอมนะ <laughs>
ทุเรียนร่วง
ผมซื้อมีคนหลอกอ่ะ
ทุเรียนร่วง
ทุเรียนร่วงอะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นทุเรียนทรายขาวจริงๆนะครับที่ไปจองรู้จักเจ้าของสวนจริงๆต้องบอกว่าอร่อยมากๆนะครับก็ รสชาติ พอๆกันกับทุเรียนภูเขาไฟที่ศรีสะเกษเลยนะ ก็แต่ศรีสะเกษเนี่ย ไอเนื้อทุเรียนมันจะโอ้โหมันเข้มข้นนะ มันใหญ่นะที่นี่ก็ไม่รู้ว่าเราไม่ค่อยได้กินนะแต่วันนั้นอาจารย์ได้ซื้อมาให้กินนะเป็นทุเรียนทรายขาวนี่แหละก็ละมุน รสชาติละมุนลิ้นนะครับละลายในลิ้น อันนี้เราเข้าไปที่แถวๆตรงนี้เขาเรียกว่าเทศบาลตำบล นาประดูนะครับอันนี้ในตลาดนาประดู ตรงนี้สามารถเลี้ยวไปที่น้ำตกทรายขาวได้